สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ ในวัน พุธนี้นะครับก็นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับขอแนะนำเลยนะครับ มีกลุ่มมวยหูมาแนะนำนะครับ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มมวยหูสามารถแอดไลน์ไปได้นะครับที่@อันเว99นะครับซึ่งเป็นกลุ่มมวยหูที่เสียงดังฟังชัดนะครับ สุดยอดมวยหูของเมืองไทย เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยน ส่งราคาจากขอบเวทีหน้าตู้ ชี้ตัวเล่นข้อมูลจริงครับสู้ได้ทุกตู้ ชนได้ทุกหูนะครับ ซึ่งก็มีการบอกสืบมวยบอกหน้าเสือนะครับ เน้นสภาพหลังจากการชั่งน้ำหนัก กับกระแสขาใหญ่เข้าออกตัวไหนเครื่องต่อไม่มีพ่วงนะครับสืบสภาพการฟิตซ้อมจากทีมงานโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็สังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยต้องสังเกตมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งผิดปกติเยอะแยะมากมายรอบตัวไปหมดนะครับ ถ้ารู้ทันก็จะรอดไปนะครับ ซึ่งก็แน่นอนการดูมวยตามตาชั่วโมงนี้มันดูแล้วไม่รอดสักรายอ่ะนะครับ มันต้องมีตัวช่วยนะครับ ถ้าอยากได้ตัวช่วยดีๆสามารถแอดไลน์ไปได้ที่@99นั่นเองนะครับ ก็สำหรับส่วนคนที่มาพากย์นะครับ ก็จะเป็นพี่ๆที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับ มาพากย์ให้สลับเปลี่ยนหมุนเวียนพากย์ให้ทุกคู่ทุกวันทุกรายการนะครับ ที่เป็นรายการหลักๆนะครับ พากย์หมดไม่มีหยุดสักวันเดียวนะครับ ก็ยังไงเนี่ยมีของแท้แล้วก็อย่าสนับสนุนของปลอมของก๊อปแล้วกันนะครับพวกหูปลอมหูก๊อปเนี่ยนะครับมันก็ช้าแล้วก็มันก็ไม่ชัดด้วยนะครับ ถ้าอยากจะเอาไว้ไปต่อสู้กับคนอื่นได้นะครับ เป็นแนวทางเนี่ยก็แอดไลน์เข้าไปที่ @99นั่นเองนะครับ มาไล่เลียงลุยกันนะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้ครับ ยาวๆกันไปนะครับ ยาวๆกันไป 8 คู่ คู่แรกครับ <coughs> เป็นคู่ของทางด้านไอ้เจ้า ลูฟี่ตองพัทลุงนะครับ เจอกับขจรศักดิ์เสียวปอ 119 ปอนด์เท่ากัน ลูฟี่เนี่ยคนนครพนมนะครับซ้อมอยู่แจ็คกี้ยิมสกลนคร 24 ปีละนะครับชกมา 50 กว่าไฟต์เป็นมวยเข่าในล็อกลัดมาตีดีเหนียวแน่นนะครับ แต่เป็นมวยที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ไฟต์ที่ดูดีน่าชนะแพ้ ไฟต์ที่ดูไม่น่าชนะน่าจะแพ้ชนะนะครับ ไฟต์นี้ต้องมาดูกันเป็นอย่างไรนะครับ แพ้น็อกเพชรอันดา แพ้น็อกเพชรเรนูนะครับ แพ้คะแนนพลังทรัพย์ แล้วก็ชนะน็อกมูซังคิมมานะเนี่ยดูแต่ละไฟต์น่าชนะเขาแพ้น่าแพ้ชนะเฉย ส่วนนั้นกระจรศักดิ์ศิวปอนะครับหรือว่าชอราชวัฒน์มวยไทยศักดิ์หอมสินคนเดียวกันคนฉะเชิงเทราซ้อมอยู่สวังเสือ 16 ปีนะครับน้ำหนักปล่อย 59 นะครับก็ชกมา 80 กว่าไฟต์แล้วนะครับประเภทมวยขวาจังหวะมือสาดแข้งนะครับแรงโต้ตลอดนะครับลูกรับเร็วนะครับรวดเร็วนะครับช่วงหลังเนี่ยมีเสมอนิรันดร์น้อยนะครับชนะคะแนนนิรันดร์น้อยนะครับแพ้นอกรักดินแดง แพ้ลิศเสตู้แล้วก็แพ้คะแนนนิรันดร์น้อยส่วนใหญ่ต่อยกับนิรันดร์น้อยอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะผมจัดไปที่ไอหมัดยางยืดแล้วกันลูฟี่ครับ เชื่อใจมันอีกสักทีหนึ่งนะครับวันนี้ดูดีกว่าเขาอะนะครับแต่ก็ต้อง ระวังหน่อยแล้วกัน ไอ้วันที่ดูดีมักจะแพ้ไอ้วันที่ดูเป็นรองมักจะชนะนะครับ ส่วนคู่ที่2ครับเป็นคู่ของฟีโน่ชอเกตวินานะครับเจอกับเทพคามินนะครับธนพลรีสอร์ทนะครับ116ปอนด์เท่ากันไอ้เจ้าฟีโน่ในคนบุรีรัมย์นะครับอายุ18ปี ปล่อย60น้ำหนักกันปล่อย60ชกมา60กว่าไฟแล้วนะครับประเภทมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีช่วงหลังเนี่ยชนะน็อกเปลวสีเงินแพ้คะแนนมนัสนะครับแพ้น็อกโตโยต้าแล้วก็ชนะคะแนน CVO มาส่วนทางด้านในเจ้าเทพคามินนะครับธนพลรีสอร์ทหรือว่าชัมป่างามปอประมุกนะครับยอดธนพลรีสอร์ทนะครับก็คนฉะเชิงเทราซ้อมอยู่ธนพลรีสอร์ทที่สระแก้วอายุ25ปีแล้วนะครับน้ำหนักไปปล่อย57ชกมาเป็น100ไฟแล้วมวยขวาฝีมือจัดจ้านเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับแต่เลี้ยวแรงปอดเล็กนะครับเป็นมวยที่ต้นจัดปลายเหี่ยวนะครับฟอร์มหลังเนี่ยแพ้น็อกเจริญพรชนะน็อกข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ชนะคะแนนไอ้เจ้าอัครเดชมานะครับถือว่าได้ไปเคลื่อนไหวต่างจังหวัดมาบ้างแล้วอ่ะนะครับ ผมว่าเรื่องของกระดูกการผ่านมวยเนี่ยไอ้เจ้าเทพคามินมันดีกว่าเยอะแต่ชื่อนี้มันขัดอยู่นะถ้าชื่อเดิมก็จะเท่กว่านะไอ้เจ้าชำปางงามนั่นแหละนะครับกลับไปที่เทพคามินแล้วกันนะครับแต่ก็ต้องได้วัดแค่ช่วงต้นเท่านั้นนะช่วงปลายก็ตัวใครตัวมันนะเกิน2ยกครึ่งไปก็ตัวใครตัวมันแล้วเวลาน้อยหน่อยแต่เชื่อว่าต้นดุมากนะครับจัดไปที่ทางด้านเจ้าเทพคามินแล้วกันถัดมาครับคู่ที่3ของรายการนะครับเป็นคู่ของโนริชันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับนักชกชาวบราซิลเจอกับสิงห์ธนวัฒน์นะครับนกยีนลาดกระบังนะครับหรือว่าเจ้าบิ๊กแบงค์เดิมคู่นี้126ปอนด์เท่ากันนะครับไอ้เจ้าโนริชันบราซิลซ้อมภูเก็ตไฟท์คลับอายุ27ละน้ำหนักกันปล่อย63นะครับชกมา60กว่าไฟท์มาเป็นมวยบู๊ครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดปั้มรัดฟัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นต่างชาติที่เข่าในเหนียวนะครับช่วงหลังนี่แพ้พงศิรินะครับแพ้สุรชัยแพ้น็อกแลมบ้องนะครับแล้วก็ชนะคะแนนคีรีหลวงแต่ปัญหาคือหายไปนานมากจากเมืองกรุงเนี่ยก็ต่อยกับคีรีหลวงชนะคีรีหลวงเนี่ย21 กุมภาแล้วก็หายไปเลยนะครับแล้วก็หายไปเลยส่วนนายเจ้าสิงห์ธนวัฒน์นะครับนกยีลาดกระบังหรือว่าบิ๊กแบงค์โชโคยูฮะอิวสุนะครับแบงค์ไทยศิษย์สองพี่น้องคนเดียวกันนะครับคนอุบลซ้อมอยู่นกยีลาดกระบัง26 ปี น้ำหนักอายุ26 ปีนะครับน้ำหนักกันปล่อย61ชกมาเป็น100ไฟแล้วนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงขวางหน้าฉลาดเหลี่ยมเชิงดีนะครับแต่เป็นมวยที่ปอดเล็กชอบหมดนะครับชอบยุบชอบเหี่ยวชอบหมดฟอร์มหลังเนี่ยแพ้คะแนนจอมใจชนะก้าวไกลแล้วก็แพ้พายพยักมานะครับส่วนตัวผมยังชอบสิงห์ธนวัฒน์มากกว่านะจังหวะฝีมือจัดจ้านกระดูกการผ่านมวยดีกว่าแต่ปัญหาเลยก็คือโนริสันเนี่ยนะครับมันเป็นประเภทที่ไอ้เจ้าสิงห์ธนวัฒน์แพ้เลยคือทรงเดินบี้เดินบทเดินติดแล้วก็ยุบแล้วก็เหี่ยวยุบเหี่ยวได้แต่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือโนริสันหายไปนานนะครับอาจจะเร่งได้ไม่หลายกอกนักก็เลยเลือกไปที่สิงห์ธนวัฒน์แล้วกันผ่านมาครับ คู่ที่4ครับคู่เอกช่วงแรกครับสู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับเจอกับชลวันหยกขาวมวยไทยยิมนะครับก็คู่นี้เนี่ยนะครับชกกันในพิกัด126ปอนด์เท่ากันสู้ศึกเนี่ยคนชัยภูมิซ้อมอยู่ทีซีมวยไทยที่นวมินทร์นะครับก็อายุ23ปีแล้วน้ำหนักไปปล่อย63ชกก็เป็น100ไฟละประเภทมวยบู๊ครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดมีเข่าในด้วยนะครับอาวุธบู๊ดุดันนะครับครบเครื่องคนหนึ่งมีชนะน็อกพรพิทักษ์นะครับแพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งแพ้น็อกตวงทรัพย์นะครับเสมอออมสินนะครับ ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆนะครับลุ่มๆดอนๆนะครับยังไม่เปรี้ยงอ่ะนะครับส่วนทางด้านเจ้าชาละวันนะครับหยกขาวมวยไทยนะครับหรือว่าสอธนาเพชรคนเดียวกันคนบุรีรัมย์ซ้อมอยู่หยกขาวนะครับ23ปีนะครับน้ำหนักไปปล่อย64ใหญ่กว่าโลหนึ่งชกก็เป็น100ไฟต์แล้วเหมือนกันประเภทมวยบู๊นะครับมวยขวาฝีมือครบเครื่องบู๊ดุดันนะครับล็อกรัดมาตีเหนียวแน่นฉลาดเหลี่ยมเชิงดีนะครับไอคิวมวยเหนือกว่าดีกว่าช่วงหลังเนี่ยแพ้ชัดชัยชนะโล่เงินนะครับแพ้ตวงทรัพย์แพ้กิจเพชร ก็ เป็นประเภทที่ โดนด้วยกันไม่ได้นะครับเป็นประเภทที่ล่อเขาได้แต่ก็โดนด้วยกันไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าทรหดอดทนผมชอบสู้ศึกมากกว่านะครับจัดไปที่สู้ศึกแล้วกันนะครับหวังว่าจะน่าจะเกิดสักทีนะครับคิดว่าต้องเกิดได้แล้วแหละไฟเนี่ยนะครับต้องเกิดได้แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยย้ายมาเนี่ยไร้ประโยชน์เหลือเกินนะครับคู่ที่5ครับเป็นคู่ของหยกไทยนะครับหยกขาวมวยไทยนะครับเจอกับมาวินนะครับโยธารักมวยไทย130ปอนด์ไอ้เจ้าหยกไทยคนเชียงรายนะครับก็ซ้อมอยู่หยกขาวนี่แหละ19ปีนะครับประเภทมวยบู๊นะครับชกมา20กว่าไฟต์มีชกทั้ง3ยกแล้วก็5ยก แพ้น็อกนะครับในรูปแบบ3ยกแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเหลี่ยมเพชรในกติกา5ยกส่วนมาวินโยธารักมวยไทยคนภูเก็ตนะครับซ้อมอยู่โยธารักมวยไทย18ปีนะครับชกมาแค่7ไฟต์เองนะครับช่วงหลังก็ชนะน็อกไปทั้ง2ไฟต์แหละนะครับแต่ก็ดูแล้วนะครับเปรียบเทียบกันแล้วไอ้นั่นชกมา20กว่าไอ้นี่ชกแค่7ครั้งจัดไปที่หยกไทยก่อนแล้วกัน ถัดมาครับคู่ที่6ของรายการครับ คู่ของเพชรเมืองเดชจากติ๊กอุบลนะครับเจอกับยอดปราบศึกสอนินไทยคู่นี้นะครับ147ปอนด์เท่ากันไอ้เจ้าเพชรเมืองเดชนะครับก็คนอุบลซ้อมอยู่จากติ๊ก19ปีชกมา30กว่าไฟต์แล้ว ประเภทมวยเข่านะครับเปิดเกมคว้าคอนะครับมีลูกเสียบเข่ายัดไส้วุฒิดันนะครับมีชนะคะแนนดิวแซมสันแพ้คะแนนเรซ่าแล้วก็แพ้คะแนนคงเดชส่วนยอดปราบศึกสอนนินไทยนะครับก็ชกมานานแล้วไอ้นี่นะครับเคยชกอยู่เกียรติเพชรด้วยนะครับคนอรัญยองซ้อมอยู่สอนนินไทยอายุ28แล้วเก๋านะครับพี่น้ากับหลานต่อยกันนะอายุต่างกัน9ปีนะครับก็มวยบู๊นะครับ ชกมาเป็น100ไฟต์แหละนะครับประเภทมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งนำล็อกรัดมันตีดีแพ้คะแนนเพชรแสนคมชนะน็อกเสา5แพ้คะแนนเพชรพลังชัยแล้วก็เสมอโดโดมาคือถ้ามีสภาพหน่อยอ่ะผมดูแล้วทางด้านเจ้ายอดปราบศึกดูดีก่อนอยู่แล้วจัดไปที่ยอดปราบศึกแล้วกันติดอย่างเดียวกลัวจะไม่มีสภาพแค่นั้นแหละนะครับถัดมาครับคู่ที่7ครับเป็นคู่ของอามิวสอสมหมายเจอกับศรีหราชสิทธิ์ขุนทัพ147ปอนด์เท่ากันอามิวเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยนะครับแต่ก็อยู่สอสมหมายแน่ส่วนทางด้านศรีหราชนะครับสิงห์มาวินนะครับสิงห์ขุนทัพหรือว่าสิงห์มาวินคนนครนะครับซ้อมอยู่สิทธิ์ขุนทัพ17ปีชกมา20กว่าไฟต์แต่ช่วงหลังแพ้รวดเลยนะครับจัดไปที่อามิวแล้วกันนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นนักชก จีนปะอามิวนะครับน่าจะจีนถ้าคือมันไม่มีข้อมูลอะนะครับแต่อยู่แต่ที่แน่ๆคือสอสมัยอะจัดไปที่มวยคนจัดก่อนแล้วกันส่วนคู่สุดท้ายครับ แสงตะวันมรัตนบัณฑิตนะครับเจอกับเสือเกมชอโชคการช่างนะครับ135 ปอนด์เท่ากันไอ้เจ้าแสงตะวันมรัตนบัณฑิตหรือว่าทีซีมวยไทยแสงอาทิตย์มวยไทยยิมนะครับคนเดียวกันหลานชายของแสงอาทิตย์สาสิประภายิมนะครับคนระนองซ้อมอยู่ทีซีมวยไทย20 ปีชกมา90กว่าไฟแล้วนะครับก็ประเภทมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับดักวางแข้งโต้เหลี่ยมเชิงดีอาวุธหนักแรงช่วงหลังเนี่ยชนะคะแนนยอดเสกสรรแพ้นอกนิเชาแพ้นอกไอ้เจ้ายอดแสนชัยส่วนเสือเกมนะครับชอโชคเจริญการช่างเนี่ยนะครับหรือว่า VND Brand นะครับคนโคราชนะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมล็อกรัดมาตีเหนียวแน่นนะครับช่วงหลังเนี่ยไปแพ้น็อกโลแกนซานนะครับชนะคะแนนเมืองตากแล้วก็ชนะน็อกอันดามานะครับอ่ะส่วนตัวผมไปที่ทางด้านเจ้าแสงตะวันแล้วกันสายเลือดดีสายเลือดดีกว่านะครับสรุป4รายสเต็ป4ที่ให้กันเนี่ยนะครับผมชอบไปที่ทางด้านในเจ้า สิงห์ธนวัฒน์ สู้ศึก ยอดปราบศึกและก็อามิวนะครับนี่คือทัศนะที่เด็ดที่เอามาฝากกันนะครับกับศึกพลังใหม่นะครับวันพุธนี้นะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้มีกลุ่มมวยหูแล้วสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @android99 นั่นเองนะครับ